สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวๆ cme.me กลับมาพบคิตตี้กับน้องโซเฟียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะคิตตี้ก็จะมาออกกำลังกาย 3 นาทีด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการลดพุงกระชับต้นขานะคะ แล้วก็ทำให้ก้นเด้งนะคะ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะง่ายขนาดไหน ตามคิตตี้และน้องโซเฟียมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้นั่งคุกเข่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเห็นว่าขาทั้งสองข้างจะเท่ากับหัวไหล่นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าให้เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ให้ยกขาข้างนึงขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะนับเป็น1ค่ะทำทั้งหมด 15 ครั้งนะคะ และทำทั้งหมด 6 เซตด้วยกันค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 10
ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เก่งจังเลยค่ะลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ ทำตามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คิตตี้และน้องโซเฟียด้วยนะคะ ใน cme.me Channel คิตตี้หนูฟ้าค่ะ วันนี้คิตตี้และน้องโซเฟียต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย